เชิญชวนประชาชนคนไทยร่วมเป็นเจ้าภาพงานวิสาขบูชาโลก ซึ่งประเทศไทยของเราจะเป็นเจ้าภาพในวันที่ 19 ถึง 20 พฤษภาคมนี้ ถือเป็นงานทางพระพุทธศาสนาที่ใหญ่ระดับโลกนะครับ ซึ่งรัฐบาลเตรียมความพร้อมเป็นเจ้าภาพจัดงานวิสาขบูชาโลก ระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 พฤษภาคม 2567 นี้ และเนื่องด้วยปีนี้เป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงมีกำหนดจะเชิญผู้นำทางศาสนาและพุทธศาสนิกชนมาร่วมงานถึง 73 ประเทศ โดยจะประชาสัมพันธ์อย่างเต็มที่เพื่อให้งานวิสาขบูชาโลกที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพออกสู่สายตาชาวโลกอย่างยิ่งใหญ่ ให้ทั่วโลกเห็นว่าประเทศไทยเราเหมาะที่จะเป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนานะครับ จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี ร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดงานวิสาขบูชาโลกในครั้งนี้นะครับ ซึ่งถือเป็นงานทางศาสนาระดับโลกที่ประเทศไทยของเรานั้นได้เป็นเจ้าภาพ งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 พฤษภาคมนี้นะครับ